ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ก็ตามสัญญานะคะว่าที่จะลงไปใน Facebook แล้วก็ลงไปใน ไอ จี ว่าจะไป Sephora มาจะไปซื้ออะไรมาบ้าง หลังจากวันนั้นจุก็โอ้โหคันปากมากอยากเมา <laughs> ถึงสิ่งที่ได้ซื้อมาเพราะมันเยอะมาก แล้วคราวนี้ก็เลยเออมีโอกาสแล้วก็ได้มาอัดวิดีโอให้ได้ฟังกันนะคะ สิ่งแรกเลยที่จิ๋วอยากได้มาตั้งนาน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 มากๆแล้วก็คือเคยเห็นแต่ว่าไม่อยาก pre-order เพราะรู้สึกว่ามันยุ่งยากเกินไปสำหรับการที่เราจะซื้อแค่สามสิ่งนี้ นั่นก็คือแปรงที่มันเป็นสองด้านอย่างนี้นะคะ คือสีมันสวยอะไม่ไม่รู้หรอกว่า เอ่อขนแปรงดีหรือไม่ดียังไง แต่ว่าสีมันสวย อ่า ก็เลยโดนมาสามอันนะจ๊ะ นี่โอเค แล้วต่อมานะคะก็เป็น พวกเอ่อที่จิ๋วเอามานี่ก็คือพวกดินสอเขียนคิ้วอายไลเนอร์แบบดินสออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอายไลเนอร์ดินสอของ Sephora เขาเลย ก็สีน้ำตาลธรรมดาไม่ได้ เอ่อพิเศษอะไรมากมาย แล้วก็ดินสอเขียนคิ้วของ Sephora เหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอที่เอาไว้ไฮไลท์หัวตา แต่ว่า ถามว่าเป็น เอ่ออายไลเนอร์ได้ไหม ก็เป็นได้ สีมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เนื้อค่อนข้างนุ่ม เขียนง่าย แล้วจะรู้สึกว่าสีออกอย่างเงี้ยมัน มันค่อนข้างดูเป็นธรรมชาติ มันจะไม่ได้แบบว่าเด่นชัดเวอร์เหมือนสีขาวอะไรอย่างนี้ แต่สีขาวก็เอามา <laughs> เออ นั่นแหละ ไม่ได้เด่นชัดเวอร์ แต่สีขาวก็เอามา <laughs> แล้วก็ต่อมานะคะ ของ Sephora ที่จิ๋วเอาของเขามาเนี่ย ก็คือ อายแชโดว์ อายแชโดว์จิ๋วรู้สึกว่ามันเหมาะกับเอ่อซัมเมอร์ปีนี้ สีซัมเมอร์มันต้องประมาณนี้แหละ เออ ค่อนข้างแบบสีที่จะดูสนุกสนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สวอชมาให้ดูแล้ว อันนี้ สีเนี้ยสวย แล้วสีนี้มันก็ดูแบบธรรมชาติกลมกลืนกันได้ดี เก๋อะ แล้วก็ลองใช้แล้วรู้สึกว่าสีเขาก็ค่อนข้างติดทน ติดทนแล้ว glitter ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป วิ้งกำลังสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จิ๋วก็เลยเอาอายแชโดว์อีกอันหนึ่งมาเป็นสีส้ม แต่จิ๋วไม่ได้เอามาทาตาจิ๋วมาทาแก้มเห็นไหม อันนี้สวอชไปแล้ว นี่ เอามาทาแก้มเพราะรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยเจอ blush on อันไหนที่มันจะส้มได้ขนาดนี้ แต่จะต้องการส้มขนาดนี้ เราก็เลยเอามา match กับตัวอายแชโดว์นี้นะคะ ก็เลยโดนมา อ่า แล้วต่อมาก็เป็น เอ่อ ของ Sephora อีกละกัน เป็น blush on เออไม่ใช่ blush on เป็น bronzer เป็น bronzer ซึ่งชอบมาก เออ รู้สึกว่ามันคุ้มค่าแก่ราคา ราคาน่าจะประมาณ ห้าร้อยกว่าบาท แต่ไม่แน่นอน ไม่ ไม่ชัดจำไม่ค่อยได้ แต่เนี่ยที่ใช้อยู่นะคะ แล้วจะรู้สึกว่ามัน มันธรรมชาติอ่ะ มันธรรมชาติมันไม่ได้แบบบรอนซ์จนเกินไปอะไรเงี้ย มันน่าจะมีอยู่สองเฉดสีด้วยกันทั้งจิ๋วที่จิ๋วเอามาคือมันอ่อนสุด สีจะเป็นประมาณเนี้ย คือไม่ไม่ได้เข้มมากอะไรเงี้ย แต่ว่า มันจะชอบ bronzer ที่มันไม่มี glitter อะแล้วจูก็รู้สึกว่าอันนี้มันใช่ อันนี้มันโอเค มันมันแซบ <laughs> นะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เออ รู้สึกว่าชอบมาก ชอบอันนี้มาก แล้วก็ต่อมาเป็นของ Stila ละกัน Stila นี้จูก็ได้มา เขาบอกว่าเป็น one step illuminate illuminer นะคะ ซึ่งเหมือนใช้ได้ทุกสีผิว มันเหมือนสำหรับเอ่อเป็น primer ก่อนลง ก่อนลง foundation หรือก่อนลงรองพื้น ก่อนลง บี บี อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบอยากหน้าวาว แต่ตอนที่ตอนที่ลองนี้เขาเขาลองให้แล้วเขาก็ลองแบบลงแป้งให้แล้วจูเห็นว่ามันค่อนข้างวาวจูก็เลยชอบ ก็เลยโดนมา แต่พอมันลงหน้าจริงๆ แล้วเราต้องต้องใช้รองพื้น หรือว่าใช้ บี บี อะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามันหนาไปหน่อยนึง แต่ก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองอีกหลายๆครั้ง แล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกแล้วกันว่าดีหรือไม่ดียังไง อ่าชิ้นต่อไปของ Stila นะคะ ก็คือเป็น เป็นเอ่ออายแชโดว์ที่เป็น glitter มันจะเป็นออกสีม่วงม่วงเงินเงินอะไรอย่างเงี้ย มาเป็นแพ็กเกจกับน้ำยาหยด <coughs> เฮ้ย เฮ้ยทำไมน้ำยาหยดมันหมดอ่ะ ช่างมัน แล้วก็มีถาดนะคะ ซึ่งน้ำยาหยดเอาไว้หยดลงบน บนถาด ใส่กับอันเนี้ย แล้วก็เอ่อใช้พู่กันปาดเป็นอายไลเนอร์ได้ ก็สวยเหมือนกัน แล้วต่อมาก็เป็น อ่ะ เป็น glitter เป็นไฮไลท์ เป็นไฮไลท์ที่เป็น glitter เนี่ย <coughs> สำหรับเวลาแต่งหน้าเสร็จแล้ว เอาไว้ลงใต้ตา แพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนแป้ง แป้ง glitter มันก็จะออกมา แต่มันไม่ได้เป็นแค่ glitter อย่างเดียวอ่ะ มันก็แบบทำให้ทำให้หน้าดูมีมิติมากขึ้น ทำให้แบบมันเป็นไฮไลท์ได้ด้วยอ่ะ สวย เออ อันนี้สวย อันนี้ชอบเหมือนกัน นะคะ ของ Stila น่าจะมีแค่สีเดียวนี่ละมั้ง ไม่แน่ใจ นะคะ แล้วก็ต่อมาชิ้นสุดท้ายเลยเป็นของ Make Up Forever นะคะ เป็น Mist and Fix เอาไว้สำหรับฉีดเวลาแต่งหน้าเสร็จแล้วเพื่อให้เครื่องสำอางติดทนอะไรประมาณนี้ เออก็ทั้งหมดมีเท่านี้แหละ ที่ไปเอามา ก็ชอบตัวไหนก็บอกไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย